สวัสดีนะทุกคน อันนี้ก็คือคุณเขาลงไว้นะ เป็นเซตรวมจากอังกฤษนะทุกคน ก็ลงไว้ให้ดูอีกรอบ มีในส่วนของเพื่อนแจ็คด้วยนะทุกคน
We first
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเย้
โอ้
ยี่สิบสองยี่สิบสี่
สามยี่สี่ยี่ห้ายี่หกยี่
เจ็ด
ยี่
เจ็ด
ยี่เก้า
แปด
สาม
สิบเย้
เออ <laughs> See you bro see you
Yeah.
how how old are you
Eighteen.
eighteen โอ้
Eighteen. My uncle lives in Koh Samui.
อ๋อสมุย
ฮะ
Koh Samui, yeah.
เกาะสมุยอ่าเกาะสมุย
Yeah.
South of Thailand
Yes. My uncle.
you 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 อ่า but you been Thailand before
Yes, many times.
you like
Yes.
oh very good bro
Yes.
see you
Bangkok. Tuk tuk.
งาม อ่าตุ๊ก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 อ่า
Yeah.
You love ตุ๊กตุ๊ก
Yeah, yeah, yes, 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 yes.
ดูเรื่องไหน
Hey?
ดูเรื่องไหนตุ๊กตุ๊กอ่ะ
Tuk tuk. Hello.
<laughs> ไอ้ตุ๊กตุ๊กไง เคยดูเปล่า
Uh, yes.
ใช่ไหม
Yes.
Thank you my friend
He he superstar in Thailand yeah
Yes.
แจ็คแฟน
superstar superstar
ฉันแจ็คแฟนฉัน
Nice to meet you. Nice to meet you. สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> แจ็คแฟนฉันแจ็คแฟน
แจ็คแฟนฉัน
ฉัน
Jack Fei Chan.
อ่า name name
Yeah. Jack, yeah, Jack Fan Chan.
Yeah yeah yeah
อ่า name
Yeah, I follow you on Instagram.
โอเค my
yeah
Yes,
friend thank you very much.
Instagram. Yeah.
see you brother
See you later. See you later in a bit.
yeah yeah.
แล้วคุณเขาก็มาถึงที่กรุงเทพแล้ว น่าจะกลับบ้านแวะไปอาบน้ำก่อน ก่อนที่จะไปหาน้องนะทุกคน เอาตุ๊กตาไปฝาก แต่ว่าให้ไม่ครบนะ เพราะว่าตัวบาสเกตบอลนะทุกคน ที่คุณเขาเอาขึ้นเครื่องด้วย หายไปแล้ว เสียดายมาก แล้วหลังจากนั้นนะทุกคน คุณเขาก็ไปส่งน้องที่สนามบิน คือน้องไปเกาหลีนะ ไปกับครอบครัว แล้วตอนที่อยู่สนามบินนะทุกคน น้องมีไลฟ์ด้วย
ด้วย
ห้าวัน
อ๋อห้าวันกลับมาคือต้องหยุดอยู่หน้าจอแล้วนะ มีคนบอกว่าน้องกีตาร์หล่อเดินแบบได้สบายเลย อันนี้ทุกคนได้ยินหนูไหมเนี่ย หนูว่ามันค้างช่วยด้วยโอเคพี่มาไปเถอะ หนูไม่มีเน็ต ออกไม่ได้แม่ หนูไม่มีเน็ต
ไปแล้วเหรอ
น่าจะนะ
พี่โนแค่พี่โนรับสายคนดูเพิ่มเลย
เออกดออกยังไงอะตา โอ้มันค้างอยู่อย่างเงี้ยคืออะไรน้องค้างไป
ก็ disconnect เนี่ย
ไหน disconnect อ๋อ เก่งมาก
หก
ไปแล้ว
Attention please attention this is the last final call This is the last final call for Thai H X flight X J six zero zero X J six zero zero Bangkok to Narita Tokyo Japan. A great request to board immediately to the gate number S one zero five S one zero five. Thank you.
เสียงดังอะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับ นี่คือประกาศขึ้นเครื่องครั้งสุดท้าย นี่คือประกาศขึ้นเครื่องครั้งสุดท้ายของสายการบินไทย แอร์ เอ เชีย เที่ยวบินที่ เอ็ก เจ หกศูนย์ศูนย์ เอ็ก เจ หกศูนย์ศูนย์ กรุงเทพไโตเกียว Japan ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องโดยด่วน รับหมายเลข เอส หนึ่งศูนย์ห้า ขอบคุณครับ
ไม่ได้สวยค่ะทุกคน อันนี้หนูจริงๆแล้วหนูไม่ได้แต่งหน้านะ filter filter เท่านั้น ลิปไม่จริงนะคะ ไม่ได้ทาลิปเลย แต่ว่ามีขนตาแล้วก็ทาแป้งเท่านั้น คิ้วไม่ได้เขียน คิ้วจริง คิ้วคิ้วไม่เท่ากัน อันนี้หนูใช้ฟิลเตอร์นะคะ เพราะว่า เพราะว่าไม่ได้แต่งหน้าแบบทาแค่แป้งอะ คิ้วไม่เขียนแล้วก็มีขนตา แค่นั้น ขอบคุณค่ะทุกคน ฉีดน้ำหอมอะไร เออมามา sorry
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารสายการบินไทยและสายการบินร่วมในกลุ่มสตาร์เที่ยวบินที่ทีจีหกห้าหก
น้ำหอมที่ฉีดใช่ไหม
ซึ่งจะเดินทางไปยังอินชอนค่ะ
หอมที่ฉีดใช่ไหม
ขณะนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้นำเครื่องออกหมายเลข
หอมที่ฉีดใช่ไหม อ้าว
หนึ่งศูนย์สาม และขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ
หอมทำแล้วไปแล้ว ต้องไปแล้วแหละ
May I have your attention please?
คนดูกำลังเยอะ เลย
Thai Airways International and Star Flight
น้ำหอมที่ใช้พกมาด้วย
T G six five six bound for Incheon. Now we would like to invite all remaining passengers could you please board the gate number S one zero three
หนู
on behalf of Thai Airways.
เมื่อกี้ หนูฉีดให้พ
We wish you have a pleasant journey.
ี่
Thank you.
ฉีดให้พี่นก แล้วก็เขาบอก เฮ้ย หอมนะเนี่ย แล้วก็อ๋อก็ใช่สิ เมียจะทำทำไม พี่ออย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ พี่พี่ หนูขออนุญาต ต้องขึ้นไปแล้วล่ะ ต้องไปแล้ว ฉีดให้ดู อ่ะเดี๋ยว รอบเดียวพอเพราะว่าฉุน เดี๋ยวจะฉุน เดี๋ยวคนบนเครื่องแบบ คนที่นั่งข้างๆแบบ เห็นรอบๆไม่ได้ค่ะ เพราะติดคนอื่น มีคน ติดคนอื่นนะ แบบ เอ่อ สักครู่นะ เขาไปแล้ว ติดคนอื่น พี่ๆคนอื่น ข้างหลังอะ มีดาราด้วย ไฟดูกันเลย ตุ๊กตาทุกคนตั้งชื่อตุ๊กตาให้หนูหน่อย กระเป๋ามันแบบงงๆไหม คิดถึงก็กลับมันแล้ว gonna roll my love 'Cause baby you're the one girl ตั้งชื่อ เปีย เปียบุย เปียบุย ชื่ออะไรอยากได้แบบสีมันเหมือนเผือกไหม อันนี้อะ สีมันเหมือน เผือกไหม ช้างเผือกเหรอ ช้างเผือกเหรอ จริงๆหนูมีสีนี้แล้วสองสีสองตัวสีนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นตัวที่สามที่มีอันนี้อะ ตั้งชื่อว่าอะไรดีอะ ตั้งชื่อว่าอะไรดีอะ ไอเผือก ไอเผือก พอแล้ว <laughs> ตลกมากตุ๊กตาลูกบาสพี่เขาหายไปแล้วก็ไปถามที่การบิน การบิน like flight ที่เขานั่งมาก็ไม่เจอ ปุยฝ้ายเหรอ หมูเด้ง หมูเด้งเหรอ ชื่อหมูเด้งเหรอ อุ้ยติด sorry โอ้ยผม อันนี้ต่อขนตาค่ะ หนูมีขนตาหน้าสดเลยรอด และทาแป้ง ไม่ได้เขียนคิ้ว แต่มีขนตาเลยรอด แค่นั้นแหละ บอกแค่นี้ โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย คนกำลังดูเยอะเลย บ๊ายบาย
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย